ขายดีขนาดพี่น้องขายดีขนาด
โยกเข้าไปทางในผู้นั้นก็สิบริหารทางในมันมีอยู่เส้นหลายถ้าจะไปย่าง
คุณพี่น้องโอ้ สิเบิดละอีหลีป๊าดคือขายดีแท้พี่น้อง
เอาโยกมานี่ก็ได้
โพด ขายดีคักพี่น้องเอ้ยสิเบิดล่ะเข่ง เหลือเครื่องเข่งแล้วพี่น้องตำบักหุ่งแหม่
กินเด้อข่อยตำสิแล้วเบิดแล้วเด้อข่อยสิ
สิเบิดละเด้อเออ มากินเนี่ยเบิดเบิดแล้วก็พากันกลับด้วยนี่ค่ะทีมงานบ้านน้ำคำค่ะ
เขาจับมาสั่งหุ่งให้
อุ้ยพี่น้อง
สั่งมาเบิดเครื่องกับเมื่อแล้ว
เบิดเครื่องก็พากันกลับแล้วได้นี่พี่น้อง ยาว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 เหงื่อแตกเหงื่อแตนละไม่ค่ะก็ดี เกือบเป็นแต่งตัวงามๆมาได้นี่
แต่งบ่ได้
แต่งตัว คนตำบักหุ่งนี่แต่งตัวงามมากบ่ได้ค่ะเหงื่อแตกค่ะพี่น้อง เอื้อยกับน้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนล่ะค่ะพี่น้องขายดีหลาย ขายดีคักแหมเบิ่งในที่ถาดตำ อุ้ย โอ้พี่น้องเลย ไกลละไกลละไกลละนี่นี่นี่ทาเท่
ร้อยบาท ห้าร้อยห้าร้อย
โคกละห้าร้อย อุ้ยน้ำลายแตกเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งตีพี่น้อง อุ้ยแหม่ น้ำลายแตกน้ำลายแตก เห็นตำบักหุ่งแล้วน้ำลายแตกไหม เป็นตะแสบท้องน้ำ <laughs> เป็นตะแสบแล้วเป็นตะแสบท้องน้ำ <laughs> เบิ่งเนี่ย ขายดีขนาดพี่น้อง อืม เบิ่งขายดีข้าวเดียวเบิดได้นี่พี่น้องข้าวเดียวเบิดได้นี่
สามสิบ
ถุงละจักบาทก็ถุงละสามสิบบ่
สามสิบ
ถุงละสามสิบก็อุ้ยกิน
รวมผักห้าสิบ
รวมผักห้าสิบ
ขายไป
เศร้าบาทกับพ่อเศร้าบาทกับพ่อเศร้าบาทสิบบาทกับพ่อค่ะ ถุงละเศร้าบาทสิบบาทจ้าพี่น้องเบิดอีกแล้ว ขายเบิดอีกแล้ว พี่น้องขายเบิดอีกแล้วที่ขายดีพูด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 ขายดีขนาดพี่น้องขายดีขนาด เบิดอีกแล้วคุณหยอกว่าท่านได้อยู่เบิดละทางนี่ขายดีขนาด ช่วยกันช่วยกันค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือขายเสร็จเราก็กลับกันนะคะทุกคนทีมงานบ้านน้ำคำค่ะ หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ขายดีค่ะยาวอีกแล้วพี่น้องยาวอีกแล้ว
ย่าเข้าห้องเลยข้าวเดียว ข้าวเดียวต้อง นี่ยังเหรอ ย่ามาหงเนี่ยเห็นเขาเบิร์ด สั่งให้อันย่ำไปข้างใน
โอ้ผุนมาแล้วบ่ได้เมื่อง่ายดอกเจ้าบ่ได้เมื่อง่ายดอกบักคุงเพียบเลย
เอเล่เฮ้ยเอเล่
เอเล่
สั่งไปแล้ว
เตรียมสิเมื่อละเฮ้ย
เอเล่บ่ได้เด้
เตรียมสิกลับล่ะ
เฮ้ยเครื่องเบิดกับเมื่อเด้อเฮ้ย
เครื่องเบิดก็เมื่อได้เฮ้ยบาทนี่
เฮ้ยยังนั่งเอเล่อยู่เฮ้ย
สั่งข้าวย่ำอยู่สันทางคุณพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
โหดนะปะนง
เออเอาขึ้นเพนนำ เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ยเป็นตาแสบค่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่หอดเขาได้ตามบักฮุงใส่หอดเขาได้นี่
เพราะว่าโคกมันใหญ่หลายนี่โคกละห้าร้อยค่ะพี่น้องโคกละห้าร้อย
โคกนี่ห้าร้อยโคกนี่ห้าร้อย
ขายดีค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ คนตำแหม เหงื่อแตกเหงื่อแตกละสามครกนะคะทีมงานบ้านน้ำคำค่ะ ทีมงานบ้านน้ำคำคุ้มบ้านน้อยค่ะทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
บ้านใหญ่ก็มีบ้านใหญ่ก็มี
บ้านใหญ่ก็มีพูดว่า โอเคค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ